โอ้
ก็ดี
อ่าไป
เออ
มันร้อน
สัมภาษณ์เลยว่าลำแล้วเป็นยังไง
อ่
อ่า
โอ้เป็นยัง
า
เสียใจนี่แหละคนเสียละนั่นแหละได้เต่าแล้วลืมหมา
มา
สโลแกนใช่ไหม
สโลแกน
โอ้เดี๋ยว
อ่า
รูปรุม
เอาหมอนั่นมันแบกอหย่าง
อะไร
ไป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 ร้อน
เดี๋ยวเราไปอาบน้ำนี่จะมีชุดผู้ชายเต้นนะครับพี่นานาไปไปลุยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็จะมีกกโตมาอีก
อ๋อชุดผู้ชายเต้นเนาะ อ๋อ
กกโตมาอีกครับครับ
อย่าลืมนะไม่ใช่
ครับผม
ครับผม
ว่าไปแอบซ่อมอยู่แถวป่ายางแถวนั้นโอ้ยกกตูมมาแล้วคอยไปก้อนยันไม่คู่ว่าได้เต่าลืมหมา
มา
เอาเอาเอาเสร็จเอา
นะครับ วันหลังอย่าทำอย่างนี้นะครับ
นั่น
เวลาได้เต่าเราเอาหมาไปด้วยอ่าเอาแต่เต่าไป
อ่า
อ่าครับผมสวัสดีครับผมพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
คือเขาไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ว่าเขาบอกเขาอยากไปดูอะไรสักนิดหน่อยเราก็ไปกันแหละ
อื
ไปเขากลับมาทันไหมเขาว่ากลับมาทันเขาว่าอย่างนั้นนะ
ม เอ อ กลับมาดูดูเสื้อครับท่านผู้ชม
มาไม่ทัน
เสื้อเสื้อแยะเลยครับ
เออ
กินโสตาย กินโสตาย
เอาเอาเอาไปเอาขอบคุณคุณเชียร์ยันครับ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวพบกันไหมครับ
แต่งตัวจำไม่ได้เลยครับผมหล่อมากครับทั้งสองคนฮะ
โอ้ ยขอบคุณมากนะครับ เนี่ยครั้งแรกในชีวิตเลยที่ผมถ่ายรูปไว้เลยนะ
โอ้ โอ
เพราะผมเกิด้มาผมไม่เคยทำแบบนี้มามาก่อนไง
ไม่เคยรำมาก่อน
ไม่เคยรำแล้วก็ไม่เคยใส่ชุดไทยผมเห็น
โอ
ผมเห็น้แล้ว
ชุดภูไทย
ครับผม
ไทย
ครับครับ
ชุดเออชุดผู้ไทยชุดผู้ไทย
โอ้เสียดายมาไม่ทันเนาะ
ครับผม นี่แหละ
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ทักไม่ทวงกันนะจะได้รอเนาะ
ครับพี่ครับเอาโอเค
ไปกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ครับผม เอาบรรยากาศยามเย็นครับทุกคน คนล่ำได้แล้วโอ้ยไฟ มาประทันเชฟยันครับพี่น้อง กลับแล้วบัดนี้ อ่ะมาดูรำอีกรอบเนาะ กลับกรุงเทพแล้ว เดินทางกลับวันนี้ กลับกรุงเทพ บ๊ายบายกลับมาเยี่ยมเราอีกนะ
สวัสดีครับอาจารย์
กลับได้เหรอกลับได้เหรอ
บ๊ายบาย
รออาจารย์อยู่
คุยหน่อย
ฮะ
จะกลับได้เหรอจะกลับกรุงเทพไปเลยนี่
ยังยัง
เอ้าทำไม
พี่มานาไปหาตรวจแกยังไม่กลับอาจารย์ยังไม่กลับ
เออยังไม่กลับใช่ไหม อ๋อยังไม่กลับเนาะ
จะมาลา
เห็นว่าจะจะกลับแล้วมาใหม่ไปรอเขาเคาะ
นึกว่าจะกลับแล้วโอ้โหตกใจหมดเลย
พี่มานาอย่าไปตรวจแกบ่อยนะ ตก
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลยอาจารย์
บ๊ายบายกลับมาเยี่ยมอีกนะ
ไม่ใช่
อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดกันทุกคน อ่าขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ